สวัสดีครับ การสร้างโปรเจกต์ทำได้ง่ายโดยไปที่ไฟล์ new แล้วก็ C project ตรงนี้นะครับผม กดคลิกเข้าไป จากนั้นก็จะมี 2 อย่างให้คุณเลือกก็คือ empty project แล้วก็ hello world and C project ตรงนี้นะครับ ตัวเลือกที่ 2 มันจะสร้างโปรแกรมสำเร็จรูปให้คุณมา โปรแกรมง่ายๆสั้นๆนะครับ ก็ hello world ตรงนี้ก็จะไม่สร้างอะไรเลย แล้วก็ไม่มีทั้งโฟลเดอร์ ไม่มีอะไรด้วยนะครับ มีแค่ compiler เฉยๆเราก็จะต้องมาทำการ define เองนี่แล้วทีนี้เราจะมาดูการทำแบบทั้งสองอย่างนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ hello world and C แล้วก็ไปเลือกที่ compiler compiler ของเราก็จะเป็น cygwin นี่ตรงนี้นะครับ gcc จากนั้นก็ตั้งชื่อ project name ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ first program มานี้นะครับ จากนั้นเรากด finish เข้าไป คุณจะกด next ก็ได้นะครับ มันก็จะถามว่าให้ตั้งชื่อ ถ้าสมมติว่าคุณกด next นะครับ ก็จะถามว่า author name คุณก็สามารถใส่ตรงนี้ได้ ในที่นี้ก็คือ comment นะครับ comment ตรงนี้จะไม่มีผลอะไรกับโปรแกรมของเราเลยนะครับ เรามาคุยกันในวิดีโอถัดไปในเรื่องของ comment จากนั้นถ้าผมจะลองรันโปรแกรมตรงนี้ดูนะครับผม ก็จะกดไปที่แล้วก็ run as local C++ application ครับมันบอกว่า launch fail binary not found หมายความว่าคอมพิวเตอร์มันจะเข้าใจเนี่ย มันจะต้อง execute ไฟล์ที่เป็นประมาณว่า .exe ไฟล์ตรงนี้นะครับผม เพราะว่าตรงนี้เรามีแค่ .c ไง มันก็เป็นแค่ text ธรรมดา ตรงนี้ถึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราจะต้องใช้ compiler นะครับ คุณสังเกตดูตรงนี้เราจะไม่มี exe ไฟล์ วิธีจะสร้าง exe ไฟล์จาก source file .c ตรงนี้นะครับ เราก็จะไปที่ build project ก่อน ไปที่รูปเครื่องหมายค้อนตรงนี้ครับนึกไอพอผม hover ตรงนี้มันบอกว่า build debug for project นะครับ ตรงนี้เราจะเอา debug หรือ release mode debug mode ก็หมายความว่า เราสามารถจะ set debug ตรงนี้ได้ release mode นี่หมายความว่า compiler บางทีมันจะทำการ optimize code หมายความว่ามันจะทำให้โค้ดของเราทำงานเร็วขึ้นนะครับ แต่ในตรงนี้เราใช้ในส่วนของ debug mode ก่อน เพราะว่าเรากำลังพัฒนาโปรแกรมครับผม จากนั้นผมก็จะทำการคลิกเข้าไป มันก็จะสร้างไอ้โฟลเดอร์ใหม่อันหนึ่งคือ debug mode นะครับ คุณสังเกตว่าเราจะมี first program exe เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราจะลองรันดูทีหนึ่งนะครับ กดคลิกเข้าไป มันก็จะรันตรงนี้นะครับ console ตรงนี้ก็จะบอกว่า hello world ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วไฟล์ exe ตรงนี้อยู่ตรงไหนก็อยู่ในส่วนของ debug นะครับ ผมจะลองไปที่ใน path ของมันดู ก็ไปตามนี้เลยนะครับ จากนั้น เราก็จะได้ โปรแกรม exe ไฟล์ขึ้นมา ถ้าสมมติว่าผมดับเบิลคลิกตรงนี้ดังนั้นมันก็จะต้องรันใช่ไหมครับ แล้วมันจะรันคล้ายๆ Photoshop จะรันคล้ายๆ Chrome เปล่า มันไม่รันคล้ายๆครับคุณจะสังเกตว่ามัน blink มาแป๊บเดียว มันเป็นคอนโซลนะครับทำไมมันเปิดมาแล้วก็ปิดไป เพราะว่าตรงนี้มันเสร็จสิ้นการทำงาน ตรงนี้นะครับ push มันทำการ print hello world เรียบร้อยแล้ว มันก็ทำการเสร็จสิ้นการทำงานเราดูไม่ทัน วิธีที่จะดูทันนะครับ เราต้องหยุดโปรแกรมตรงนั้นก่อน วิธีหนึ่งก็คือการรอรับค่าบอกให้โปรแกรมว่านี่รอรับค่าจากคีย์บอร์ดนะ ให้ user กดอะไรไปก็ได้ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกว่า getc นะครับ ก็คือ get character get character เนี่ยใน argument เนี่ยลองไปดูนะครับ เวลาผม mouse hover ตรงนี้คุณจะเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็น file stream นะครับพอผมกด control ค้างไว้ แล้วผมกดคลิกเข้าไปตรงนี้ครับ มันก็จะพาผมไปหา prototype ตรงนี้ไฟล์คืออะไร เรามาคุยกันทีหลังครับ ยังไม่เจาะจงรายละเอียดในตอนนี้ ในที่นี้ผมจะตั้งให้เป็น standard input ก่อนซึ่งหมายความว่า standard input เนี่ยมันก็คือคีย์บอร์ดของเรา ดังนั้นถ้าสมมติว่าผมจะลอง build ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะลอง run ดูอีกทีนึงนะครับ มันก็จะบอกให้เรารอกดคีย์บอร์ดผมกดอะไรไปก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้น hello world ออกมา แล้วเราไปดูในไฟล์ exe ของเราที่เราทำเมื่อกี้ เพราะว่าเราทำการ build อีกรอบหนึ่งก็คือโค้ดของโค้ดตรงนี้ได้เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือ getc ตรงเนี้ยมันเพิ่มเข้ามาดังนั้นไฟล์ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไป ถ้าผมดับเบิลคลิกอีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะหยุดเห็นไหมครับ มันจะไม่ทำการปิดเหมือนเมื่อกี้แล้ว เพราะว่าโค้ดตรงนี้กำลัง execute ถ้าผมกด enter เข้าไปปุ๊บนะครับ มันก็โปรแกรมก็จะเสร็จสิ้นการทำงาน คุณ copy ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ file new แล้วก็ C project อีกทีหนึ่งคราวนี้เราจะมาสร้างเป็นแบบ empty project ใช้ compiler อันเดิม เราตรงนี้ก็จะเป็น first 2 แบบนี้นะครับผม <laughs> ทำไม first 2 first ก็1 2 ก็คือ 2 โอเคครับ เรามาว่ากันใหม่ทีหลัง first 2 ตรงนี้นะครับ คุณสังเกตเห็นว่าตรงนี้ไม่มีโฟลเดอร์อะไรเลยใช่ไหม แต่ว่าตรงนี้เตรียม source กับ debug มาให้เรานะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็ไปคลิกขวาตรงนี้แล้วก็ไปเลือกที่ new แล้วก็ไปเลือกไฟล์เดี๋ยวทีนี้คุณจะสร้างตั้งชื่อเป็นอะไรบ้างสมมติว่าเป็น hello.c ตรงนี้ครับ อย่าลืม .c นะครับ เพราะว่าภาษา C เนี่ยต้องจบด้วย .c โอเคครับ finish ถ้าเป็น C+ ก็ cpp นะครับ จากนั้นที่เราก๊อปไว้แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้มันก็จะต้อง print อันเดียวกัน แต่ว่าเราจะการเปลี่ยนตรงนี้เป็น hello world 2 นะครับ กดเลข 2 เข้าไปดูซึ่งสังเกตเห็นว่าตรงนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ มันจะต่างสีกันตรงนี้เป็นสีดำ มันคืออะไร เรามาคุยกันทีหลังแน่นอนครับ ผมกด save ไว้ จากนั้นผมลองกด build อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ ผมก็จะได้ละ ถ้าสมมติว่าผมจะลอง run ตรงนี้ แล้วเราจะ run อะไร run first program ไม่ใช่ครับ คุณต้องไปเลือกที่ hello.c ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ run as ถ้ามันยังไม่ขึ้นมานะครับ ก็ไปที่กด build อีกทีหนึ่งนะครับผม เราก็จะบอกว่า nothing done อะไรประมาณนี้ ลองกดไปที่ตรงนี้ จนกว่าคุณจะเห็นตรงนี้นะครับ ก็คือ first two ก็คือโปรแกรมที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ถ้าผมจะลองรันโปรแกรมนี้ดู เราก็จะได้เหมือนกันนะครับ ผมกด enter เข้าไป มันก็จะบอกว่า hello world 2 ตรงนี้นะครับ ง่ายๆใช่ไหมครับ อีกนิดนึงนะครับ ถ้าสมมติว่าผมจะสร้างโปรเจกต์ที่จะทำในวิดีโอถัดไป ผมจะมาใช้แบบนี้นะครับ ก็คือ C project แล้วก็ไปเลือกที่ NC แล้วก็เลือกตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น โปรเจกต์ของผมที่แล้วแต่ละวิดีโอจะชื่ออะไรนะครับ กด finish เข้าไป แล้วผมก็จะ set up project แบบนี้นะครับผม ตรงนี้ผมก็จะ delete ไปซะ แล้วตรงนี้ในเมื่อผมไม่ต้องการใช้ standard library ผมก็ทำการลบเข้าไป เพื่อให้ดูง่ายที่สุดนะครับ คุณจะเข้าใจหลังว่า standard library คืออะไร stdio.h คืออะไร ตรง exit return นะครับถ้าคุณกด control ค้างไว้ คุณคลิกเข้าไป มันก็จะเป็นเลข0เห็นไหมครับ ก็คือ define 0 คุณจะทิ้งไว้แบบนี้ก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าที่นี้ผมจะชอบใส่เป็นแบบนี้นะครับผม ผมก็เซฟแบบนี้นะครับ Project Setup ของผม อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่าฟอนต์มันเล็กเกินไปนะครับ คุณอยากจะตั้งค่าก็ไปที่ Windows แล้วก็ Preference ไปเลือกที่ C C++ แล้วก็ไปที่ Editor คลิกเปิดเข้าไป ไม่ใช่ครับ ไปที่ General แล้วก็ไปเลือกที่ Editor ครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Text Editor ตรงนี้นะครับ คุณจะสังเกตเห็นว่ามันจะมี Font กับ Color ตรงนี้ Color and Font นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ไปที่ Edit นะครับมันจะ select ตรงนี้ text font ให้เรียบร้อยพอไป edit เข้าไปนะครับ แล้วสามารถปรับค่าได้ว่าจะให้ตัวอักษรมันขนาดไหน สมมุติว่าผมเอาเป็น 14 นะครับ กดโอเค apply โอเคนะครับ ฟอนต์มันก็จะใหญ่ขึ้นมา แล้วจากนั้นถ้าสมมติว่าคุณอยากตั้งค่าให้มีเลขตรงนี้ครับ เรียกว่า line number ครับ ไปที่เดิมนะครับ preference แล้วก็ไปเลือกที่ editor แล้วก็ show ไม่ใช่ครับ แล้วก็เปิดเข้าไปทีหนึ่งแล้วไปที่ text editor แล้วก็ไปเลือกที่ show line number ตรงนี้นะครับผม กด apply เข้าไปนะครับ มันก็จะสร้าง line number ขึ้นมาแล้วก็โอเค ส่วนที่เหลือพื้นหลังอะไรจะเปลี่ยนสีไง คุณก็ลองเข้าๆแล้วก็ไปเล่นดูนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ในวันหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ